เทคนิคการกระตุ้นแรงแขนด้วย Sensory
พี่ๆทุกคน ตอนนี้ReBRAIN มี YouTube Member แล้วนะคะ พี่ๆเข้าไปที่หน้าหลักแล้วก็กดจอยตรงนี้นะ อย่าลืมนะคะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ReBRAINเราก็จะมาสอนหรือมาแนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งที่นักกายภาพบำบัดใช้ในขณะฝึกแขนออกกำลังกายแขนนั่นเอง พี่ๆสามารถกลับไปปรับใช้ได้เหมือนกันในระหว่างที่ฝึกเองที่บ้าน ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเราจะใช้ Sensory นะครับหรือว่าการรับรู้ของร่างกายนั่นเอง การรับรู้ของร่างกายเนี่ยช่วยในการกระตุ้นให้คนไข้เกิดการเคลื่อนไหวที่มากขึ้น หรือว่าสั่งการได้ดีขึ้น หลักการของการใช้เทคนิคนี้ก็คือ เวลาสมองจะสั่งการให้เกิดการเคลื่อนไหวสักหนึ่งอย่าง เราจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องมีการรับรู้เพื่อให้การเคลื่อนไหวเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้เนี่ยเราจะกระตุ้นการรับรู้ในรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่เราต้องการนั่นเอง การกระตุ้นด้วย Sensory นะครับเราสามารถประยุกต์การรับความรู้สึกของร่างกายในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่มากขึ้นได้ และทำให้เราออกแรงได้ง่ายขึ้น การรับรู้ที่เราจะนำมากระตุ้นนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน เราใช้กันอยู่บ่อยๆ แบบที่ 1 คือการรับรู้แบบสัมผัส แบบที่ 2 คือการรับรู้แบบแรงกดหรือว่า pressure และแบบที่ 3 ครับคือการรับรู้แบบอุณหภูมิร้อนเย็น 3 แบบนี้นะครับเราจะเอามาประยุกต์ใช้สำหรับการกระตุ้นการฝึก ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง แบบที่ 1 คือแบบการสัมผัส ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราฝึกกำมือเนาะ การมีลูกบอลสักหนึ่งลูกที่ผิวเกลี้ยงกลมมาวางไว้ในมือ ผิวเกลี้ยงกลมเนี่ยแหละครับที่สัมผัสกับผิวมือ ร่างกายก็จะรู้แล้วว่ามีสิ่งของในมือ เพราะฉะนั้นเราจะออกแรงง่ายขึ้น 1 ระดับแล้ว ถัดไปคือการกระตุ้นด้วยแรงกดหรือว่า pressure นั่นเอง แรงกดหรือว่า pressure นะครับ จริงๆ คล้ายกับการสัมผัส แต่ว่าจะเป็นแรงที่หนักกว่าการสัมผัส มีการกดเข้าไปที่ผิวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ลูกบอลหนาม การใช้ลูกบอลหนามนะครับ ก็จะมีหนามของลูกบอลเนี่ยที่เราอยู่ในมือและจะทิ่มบริเวณนิ้ว ก็จะมีแรงกดมากกว่าพื้นผิวลูกบอลที่เกลี้ยงกลม การกระตุ้นด้วย pressure เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถส่งเสริมทำให้ร่างกายรับรู้ได้ว่ามีอะไรมากดที่มือ มีของอยู่ในมือ เราจะออกแรงกำมือได้ง่ายยิ่งขึ้น หรืออีกหนึ่งตัวอย่างของการกระตุ้นด้วย pressure ก็คือเคาะเคาะเคาะบริเวณกล้ามเนื้อของเรา กล้ามเนื้อที่ต้องใช้งานในการกระดกข้อมือ จะวางตัวอยู่ด้านหลังของแขน เพราะฉะนั้นเวลาเรากระตุ้นเนี่ยเราสามารถเคาะเคาะเคาะบริเวณกล้ามเนื้อตรงเนี้ยที่จะต้องหดตัว ก็จะเป็นการเพิ่ม pressure เพิ่มการรับรู้ของกล้ามเนื้อที่ต้องทำงานทำให้กล้ามเนื้อพยายามที่จะทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาถัดไป แวะไปทำความรู้จักกับทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนสุดท้ายครับการกระตุ้นด้วยอุณหภูมิ การกระตุ้นด้วยอุณหภูมิเนี่ยยกตัวอย่างอย่างง่าย ๆ เลยคือ เราอาจจะหาแก้วที่ใส่น้ำอุ่นๆ อุณหภูมิของแก้วที่มากขึ้น เป็นหนึ่งอย่างครับที่เป็นการกระตุ้นร่างกายหรือผิวที่มือทำให้เรารับรู้ว่าที่มือเนี่ยมีของอยู่ในมือทำให้เราจะออกแรงกำได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้คือ 3 วิธีการรับรู้ที่เราสามารถนำมากระตุ้น และประยุกต์ใช้กับการฝึกแขนและฝึกมือได้นั่นเองสำหรับพี่ๆที่กำลังฝึกมือกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวได้ หรือว่ายังขยับไม่ได้เลย ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ดู ถ้าใครยังขยับไม่ได้ เอามือข้างดีช่วยไปก่อนนะ แล้วถ้าทำแล้วดีขึ้น มีแรงมากขึ้น เริ่มขยับได้ กลับมาส่งข่าวดีกันหน่อยสำหรับวันนี้ReBRAINลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน 11 โมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAINลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ